สวัสดีครับทุกๆคนอันนี้ตอนนี้แอดมินอยู่ที่ล็อบบี้ของโรงแรมหนึ่ง โรงแรมที่อยุธยาล็อบบี้เขา สวยล็อบบี้สวยสะอาดสะอ้านแล้วก็น่าดูน่าชม อันนี้เป็นโรงแรมเก่าที่เรา renovate ใหม่เนี่ยหลังจาก renovate มาแล้วโหภาพลักษณ์ก็เปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยฮะ จากโรงแรมที่เก่าๆกับโรงแรมที่ทันสมัย แอดมินอยู่ที่อยุธยาตอนเช้านี้แปดโมงเช้าก็เดินทางนะครับผมพาชมบรรยากาศยามเช้าที่ล็อบบี้โรงแรม คลาสสิกคามิโอ เส้นทางมุ่งหน้าออกจากโรงแรมที่อยุธยาแล้วครับวันนี้มุ่งหน้าไปวัดหลวงปู่ทวดก่อนที่จะไปลพบุรี กำลังเข้าสู่ พื้นที่วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปเที่ยวที่วัดหลวงปู่ทวด บุรีแล้ว ถึงบุรีมาเที่ยวลพบุรีนิดๆหน่อยๆห้าทีสิบนาทีเดี๋ยวไปต่อแล้ว
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright.
คุณน้ำฟ้าก็ผลมาถึงร้านอาหารที่ชัยนาท อันนี้เขาเรียกว่าแกงเขียวหวานใช่ไหมหรือว่าแกงเขียวหวานเป็นสีนี้อ่ะ กินข้าวที่ชัยนาทครับผมร้านอาหารแบบ อืมธรรมชาติธรรมชาติดูดิ มี น้ำพริกกะปิ น้ำพริกมะขาม มะเขือยาวชุบแป้งทอด ชุบไข่ทอดอ่ะ
Fortune seemed his lot. Got into a drifted bank and then we got upside. Oh, jingle bells, jingle bells.
โชคดีมากเลยมากินข้าวอยู่ตรงชัยนาทเขามีนี่ได้ดูนาข้าวด้วยพี่น้องได้ดูนาข้าวด้วย นาข้าวสวยๆเลยกลาง หมู่บ้านแล้วก็ มีร้านอาหารให้กินสวยๆด้วย และกลางทางที่ชัยนาทบรรยากาศดีมากเลยครับพี่น้อง
Elle est en bonne, en bonne. Putain, mais c'est pas bien, on voit une voiture se faire charger.
ถึงพิษณุโลกแล้วหมุดหมายปลายทางไม่ได้ถึงพิษณุโลกแล้ว เวลาวันนี้ดีมากเลยมาถึงแบบกำลังดีเลยยังไม่ค่ำยังไม่มืดไม่ค่ำมาก ดีจังเลย อันนี้โอเค
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way.
กิจกรรมท่องเที่ยวที่พิโลกวันนี้ ค่ำนี้มาที่พิโลกแล้วครับผมนี่แหละจักรยานสามล้อจักรยานสามล้อ สามล้อถีบ สามล้อปั่น เดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมาสิบเจ็ดสามศูนย์
Jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two
บรรยากาศเมืองกลางเมืองพิษณุโลกครับผมเดี๋ยวจะไปปั่นจักรยานสามล้อถีบ นั่งสามล้อถีบเล่นเที่ยวเมืองพิษณุโลก
The horse was lean and lean, his fortune seemed his lot. He got into a drifted bank and then we got upside. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
เดินดูบรรยากาศ ตลาดเย็นที่พิษณุโลก รถไฟก็วิ่งผ่านด้วยนะตลาดรถไฟครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าตลาดรถไฟครับ
Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
โอเคจบทริปวัน one day trip วันนี้ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจเจอกันใน อี พี ต่อไปครับผม